โย่สวัสดีครับอยู่ผมนายโบ๊ทนะครับ ก็ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันหลายเดือนหรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับ ก็เพราะว่า สอบ ก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านนะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ที่บ้านก็อัดได้นะครับผม ก็ อินโทรจะไม่มีเลยนะครับ เพราะว่า อินโทรของเรา มัน ตอนนั้นก็ไม่รู้ไงว่า คือลืมว่าอัดคลิปเนี่ยก็รีเซ็ตไปก็ชิบหาย ชิบหายเลย จะมาสุ่มกาชาให้ดูเอาไหมเอาปะ เดี๋ยวสุ่มให้ดู สุ่มให้ดูเลย 50 เพชรพอแล้ว ไม่ต้องใช้ตั๋วหรอก ตั๋วมีแค่3อัน อัดคลิปเนี่ยโอ้โหเครียดเลยไม่รู้จะทำอะไร เพิ่งมาอัดไม่ได้อัดนานด้วย วัตตะ เอก เอาพัง เครื่องพัง ว่าแต่เฮกกูไม่ได้โหลดจะเล่นเกม ไม่ได้โหลดเกม มันโกได้อย่างกัน โอเคมาแล้ว ก็ตอนนี้เห็นเขาบอกมีมิกุอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมก็สุ่มครั้งหนึ่งอะไม่ได้ครับไม่ได้ตัวมิกุ ไม่ได้มิกุครับแต่ว่าได้ อะไรนะ เนี่ยไม่ได้มิ ผมได้สนุมิกุแต่ไม่ได้มิกุว้าว ผม ก็มีกินของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปสุ่มก่อนเดี๋ยวค่อยโชว์กินแล้วกันนะ กิน ผมมีกินนี่ก็อยากจะให้คนเข้ามาเล่นนะครับก็กินของผมก็เวล2เวล3เอง ก็เพิ่งจะสร้างไปนะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็สร้างกินเผื่อๆไว้ เผื่อว่าคนอื่นจะมาเข้าแต่ก็ไม่มีคนเข้าสักคน กินเวล9เวล10เข้ากันจ้างไอ้ห่า กินกูแม่งมีคนเข้าสักคนหนึ่ง รับมา สุ่มไหมจะสุ่มดีไหมจะสุ่มไหมเพื่อนยากเอ้ยว่าแต่เฮกมีฟักอยู่กัน นะครับเราโชว์ตัวก่อนโชว์ก่อน นี่ครับตัวที่ผมมีนะครับ นี่ดูเลย นะครับผมก็ไปเล่นมาขึ้นมาเตะจนได้ โอ้ ก็เล่น ไม่เอาไม่ลบไม่ลบ นี่นะครับเห็นไหมครับ สามตัวนี้คือผมซุ่มตอนที่ ยังไม่มาครับไม่ต้องใช้สูตรเลยครับซุ่มไปเลยเถอะได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้ ขอให้ได้เถอะเพื่อน ไหนๆก็มาแล้วแบบนานๆทีได้ซุ่มอะไรเงี้ยนะเพื่อนนะนะ เอ้ยเพื่อนนะเพื่อนนะ นะเพื่อน เราอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้นะเพื่อนยากเอ้ย โอเคครับเราจะสุ่มกันเลยนะครับผม ก็ กด ยกเลิก สองครั้งพอสองครั้งพอ ขอแค่สองครั้งพอครับ ผมจะปิดข้างหนึ่งไว้ผมจะปิดไว้ข้างหนึ่งนะแบบผมปิดโทรศัพท์ผมอะ เอ้ยเอ้ยขอดูเท้าปิดปิดปิด ตัว โอ้โห ตัวนี้คือได้มาแล้วตอนที่สุ่มเขานั้น โอ้โห มาดูกินดีกว่า นี่ครับ เฮ้ย นี่ดีกว่ากินเราเด้อ นี่ครับกินผม เข้ามาได้ครับ เข้ามาได้เลยนะครับ เพราะว่ากินผมมีแค่2คน นี่ครับเข้ามาได้เลยนะครับชื่อกินก็ OSSOPP นะครับสมาชิกมีอยู่2คน นะครับผม ผมจะเขียนว่าอะไร เขียนว่า เข้า มา เล่น กัน นะ โอเคครับผมว่าจะเขียนแค่นี้พอ เข้ามาเล่นกันนะบันทึกไว้ เรียบร้อย ดูตัวได้นะครับเพราะว่า มา ตีไปครั้งหนึ่งใครตีดูใครตี โธ่นี่โธ่ใครตีดู ใครตี อันเนี้ย ฟื้นขึ้นฟื้นเต็มเลยวะอันเนี้ยโอ้โหตีกันเกลี้ยง ไม่เหลือให้กูเลยตีเกลี้ยงกันหมดทุกตัวเลยเพื่อน โอ้โห โย3นะครับผม โอ้ย เอ้ย กินพีเอ้ยกินเอ้ย เอ้ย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  เฮ้ย ร้านค้า อู้ เอาวะ โอ้โห แต่ละอัน ส้นตีนทุกอัน มานี่ดีกว่า ก็ส้นตีนทุกอันเหมือนกัน เนี่ย โอ้ ก็งั้นๆ ก็งั้นๆ โอ้โห งั้นๆ ทุกอัน งั้นๆ ทุกอัน แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ก็ตีไกลหน้าครั้งหนึ่งพอละ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ชอบมากๆ กดซับ แล้วอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป เดี๋ยวตี PVP แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวระดับทำเดี๋ยวชนิดพลังก่อน โอ้โห ความว่องไว ว่องไวนี่ต้องให้นี่ครับ ไหวพริบมา ไหวพริบมาจัดเลย ไปจัด จัดตัวกาดเขาดูหน่อยหนึ่ง ไปไปไป ตี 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 Three, two, one, fire. โอเคครับ โป๊ะออกมา โอ้โห ตูม ร่วง ตัวหลังร่วงไป แมวกวักมาหนึ่ง โอ้ย จัดไป อือหือ จัดไป เสียงน่าจะดังหน่อย จัด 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 แมวกวัก ไอ้แมวกวักอะ เออ นั่นแหละ โอ้โห จัดไป เออ จัดไป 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 เออ เอาให้ชนะ โอ้โห อีกนิดนึงจะชนะละ อีกนิดนึง โอเค เดี๋ยวพาร์ทหน้าจะมาเล่น Minecraft กันนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย